คุณเคยโดนซื้อหรือเปล่า
ผมเองก็เคยโดน
เหรอ
สองครั้ง
อุ้ยโดนไปตั้งสองครั้ง
ครั้งแรกในสภา
เงินน้อยหรือไม่เอา
ก็
ให้เท่าไหร่
ไม่ใช่ ครั้งแรกในสภาเนี่ยก็มีการมาพูดคุย
ให้เท่าไหร่
ใส่ถุงผ้ามาสีขาวครีม
ข้างในอาจจะเป็นขยะก็ได้ไหมมันหลอก
เปิดให้ดูข้างในมีเงินสองมัด มัดละหนึ่งล้านบาท
โอ้ยให้แค่สองล้านเอง
แต่บอกว่าถ้าเกิดตกลงปลงใจอีกสิบแปดมารับได้หลังวันสมัครสมาชิกกับเขา
ยี่สิบล้าน
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วคุณว่าไงขอสองถุง น้อยไปหรือไง
คือ ด้วยด้วยผมเองนะอาจารย์นะผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับการไว้วางใจของพรรคที่ตั้งในขณะนั้นก็คือพรรคอนาคตใหม่ให้เข้ามาโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยผมไม่เคยรู้จักธนาธรไม่เคยรู้จักปิยบุตรไม่เคยรู้จักกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่แต่เป็นการตั้งพรรคที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนวันนั้นถ้าเกิดผมตัดสินใจไม่ใช่ไม่ใช่การทำลายพรรคอย่างเดียวแต่เป็นการทำลายระบอบที่จะเปิดโอกาสให้กับคนทั่วไปธรรมดาต่อไปที่จะเข้ามาในในการเมืองด้วยว่าถ้าเกิดคนธรรมดาเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อ่ะเรียนขอบคุณ
ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเราห้ามคนอื่นไม่ได้แต่เราห้ามตัวเองได้
โอ้ยแต่น่ารักแล้วครั้งที่สองมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองในโค้งสุดท้ายที่กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนครม.ที่มีกระแสว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครม.ก็จะมีการนัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับข้างนอกโดยวันนั้นที่ผมรับนัดร้านอาหารเนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้
ไปไหม อ๋อรับนัด รับนัดก็กะจะดูใจสิว่าได้เยอะไหม
ไม่รู้ ไม่ใช่ ที่รับนัดร้านอาหารเนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องนี้อ่าก็คือว่าเราคิดว่าเออไปคุยเรื่องอื่นหรือว่าไปพูดพูดพูดคุยเรื่องอื่น
อ๋อ แล้วไปถึงยังไงเปิดถุงมาอีก
พอไปที่ร้านอาหารก็ไม่มีครับไม่มีไม่มีเปิดถุงแต่ว่ารอบนั้นเขาก็แบบกึ่งขอร้องมากกว่า
อืม
ว่าเขาถ้าเกิดได้รับเสียงสนับสนุนจะได้ขึ้นไปเป็นตำแหน่งอะไรอะไรยังไงต่างๆใช่แล้วก็
อ๋อเอาตำแหน่งมาล่อ แล้วเงินน่ะ
ก็ไม่ได้ไปถึงการพูดคุยตอนนั้นเพราะว่าเราเบรกก่อนว่า
ทำไมไม่ถามก่อนล่ะ
ก็ถ้าเกิดถามกลัว กลัวใจอ่อนครับ <laughs> แซวเล่นครับอาจารย์แซวเล่น ก็คือว่า
สรุปแล้วก็คือ
ก็คือยุยุติ
เอาตำแหน่งคงรู้แล้วว่าเงินซื้อเธอไม่ได้
ไม่ก็เลยยุติการสนทนาก่อนว่าพี่ถ้าเกิดพูดเรื่องนี้เนี่ยผมต้องตอบอย่างนี้เลยว่าไม่สามารถตัดสินใจแบบนั้นได้แน่นอนนะพี่นะแต่ก็ถ้าเกิดคุยเรื่องอื่นพี่อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรื่องอื่นในการทำงานสภาโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเรื่องย้ายเรื่องไปสนับสนุนทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมทำไม่ได้
ค่ะ แล้วเธอไม่กลัวหรอเขาจะผูกใจเจ็บโอ้ยนี่หญิงมาชวนแล้วทำ
แต่ผมว่าจบสวยนะครับวันนั้นเพราะเขาบอกว่าเขาคุยกับสามคนได้หมดเลยทั้งสามคนเขาบอกว่ามีมึงนี่แหละที่กูคุยไม่ได้วิธีการของฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการเสียงสนับสนุนเนื่องจากว่า
เขาก็จู่โจมมาก
ใช่เนื่องจากว่ารัฐบาลเสียงมันปริ่มมากนะครับเพราะฉะนั้นการจู่โจมเนี่ยมารอบทิศทางไม่ว่าจะใช้ เรื่องของปัญหาครอบครัวมากดดันไม่ว่าจะเป็นการใช้เรื่องของพรรคพวกเพื่อนพ้องมากดดันไม่ว่าจะใช้เรื่องของ กลไกในด้านของธุรกิจต่างๆไปกดดันธุรกิจของเขาอันนี้ก็มีเกิดขึ้นที่ผมได้พูดคุยกับเพื่อนที่ที่ย้ายออกไปก็มีกระบวนการในการบีบ
อืม
ไม่ใช่แค่เสนอเงินแล้วแล้วปล่อยตัวปล่อยใจให้เขาไปเลยครับอาจารย์มันมีกระบวนการในการบีบนะไม่ว่าจะใช้ยุทธวิธีอะไรต่างๆที่เป็นรัฐบาล
แสดงว่าพรรคที่มาซื้อ ก็เป็นพรรคที่แบบไร้กาจมาก
ครับ
อะไรยังกล้าจะไปอยู่กับเขาอีกเหรอ
ผมคิดว่าวันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วแล้วก็น่าจะรู้สึกเสียใจด้วยที่ตัดสินใจในวันนั้นเกิดขึ้นแล้วก็วันนี้ได้รับการลงโทษจากพี่น้องประชาชน
แล้ว แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งกลับใจได้ลอกคราบงูเห่าทิ้งไว้ที่พรรคนั้นแล้วก็จะเลื้อยกลับมาที่เราเราจะรับอีกไหม
ไม่มีทางครับอาจารย์เพราะว่าในการตัดสินใจวันนั้นทำลายไม่ใช่แค่ทำลายพรรคแต่ทำลายความหวังของพี่น้องประชาชนที่ตัดสินใจเลือกอนาคตใหม่ทำลายความน่าเชื่อมั่นของพรรคอนาคตใหม่ที่กำลังพุ่งทะยานในการที่จะได้รับความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนวันนั้นเขาทำลายอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ลงไป
คุณกายคุณรู้ใช่ไหมคะว่าพรรคไหนชอบซื้อ
อาจารย์ก็น่าจะรู้นะครับ
ฉันเหรอเว้ยฉันถามคุณทำไมคุณโยนมาที่ฉันล่ะ
ผมว่าอาจารย์รู้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมคุณอย่างรู้มาถึงในใจฉันแต่ฉันคิดว่าคนที่รู้จริง
อาจารย์ครับ ครับ
คือคุณ
ครับ